ฝั่งมึงป่ะนุกได้ยินเสียงปืนปะ
อุ้ยคนเฮียกูนึกว่าบอท
ที่ไหน
อยู่บนคอนเทนเนอร์กูเลย
เอาไอ้ศาสตร์ก็ตีเฮียนี่แหละ
รถด่วนๆเพื่อน
ได้เพื่อนเดี๋ยวกูถอดกระเป๋าทิ้งก่อนไปนึงสักครู่สักครู่รอกูสักครู่
อยู่ที่ถกูเลย
คอนเทนเนอร์เลยเหรออยู่ตรงไหนตรงนี้อยู่กล่องยาป่ะหรือยังไม่ถึง
ปอนไปแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าหมดเลย เมื่อกี้มันยิงมาปึ้งแล้วกูคิดว่าบอทเว้ยกูก็ออกไปเป็นหมดแล้ว อุ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยกูโดนยิงทะลุ smoke ไอ้นุก
อุ้ยมันยิงหน้าท้องอย่างเดียวเลยเว้ยของมึงอะหน้าท้องอย่างเดียวเลยไหม
ใช่
อ่า
ล็อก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 
ไป
ล็อกโหยิงทะลุ smoke เลยน่าเกลียดกู smoke ก่อนกูวิ่งด้วยซ้ำลูกแรกนี่เต็มหน้าขาวหมดอ่ะแต่มึงยิงกูได้ยังไงกูยังไม่เห็นมึงเลยว่ามึงอยู่ไหน มานอนดักพี่ มันนอนดักไหนมันยืนดักผม
ก็ออกไป